การปรับรัฐมนตรีครั้งนี้จะส่งผลดีต่อรัฐบาลหรือไม่หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจปรับมาก็ไม่ส่งผลดีไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นใดๆได้เลยสุดท้ายปลายทางเกมนี้ทุกคนก็คงเห็นว่ากำลังเข้าสู่หายนะสู่การเปลี่ยนแปลง ในที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้มาอยู่นอกสถานที่นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ มาสวยครับแล้วตั้งรูปครับ หนึ่งสองสามครับ สวยงามครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับสวยครับผอมเลยครับ
ถามนางแพทองธารก่อน ที่รับปากไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้ง ไปโกหกประชาชนทั่วประเทศ ว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันค่าก๊าซลดทันทีวันนี้ลดแล้วหรือยัง ไอ้ที่บอกไว้เนี่ยทำให้มันได้ก่อนไหม เงินเดือนปริญญาตรี เดือนละ 25,000 เนี่ยทำให้มันได้ก่อนไหมวันนี้อย่าว่าแต่เงินเดือน 25,000 เลยจบออกมาตกงาน 5-6 แสนคนแล้ว ที่บอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นกลายเป็นว่ารัฐบาลแพทองธารมีความสามารถขนาดเปลี่ยนตลาดสดให้กลายเป็นป่าช้าได้พี่น้องทั้งหลาย ค่าแรงอีก ต้มตุ๋นพี่น้องประชาชน จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ในปี 70 600 บาทปีนี้จะ 70 แล้วเหลืออีกแค่2 ปีค่าแรงขึ้น400 บาทแค่4 จังหวัด4 อำเภอนะครับ4 จังหวัดอำเภอละอำเภอ ยังขึ้นไม่ได้เลย หลายเรื่องที่ประกาศไว้ รัฐบาลนี้ไม่เคยทำให้สำเร็จเลย ดังนั้น
ตอนมาหาเสียงเนี่ยมากราบถึงท้องนา แต่พอเกิดปัญหาไปหาที่หน้าสภา อุ้ยติดภารกิจ
นอกยังไม่หายศึกในก็เข้ามาวุ่นวายอีกนะคะ จากกรณี EU สหภาพยุโรปนะคะ มีการประชุมกันบอกว่าให้ประเทศไทยยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 ทันที ภายในก็มีการเคลื่อนไหวค่ะ กลุ่มนิรโทษกรรมประชาชนยื่นหนังสือถึงนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านนะคะ เสนอให้บรรจุประเด็นสิทธิเสรีภาพและคดีทางการเมือง ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารค่ะ โดยบอกว่าคดีทางการเมืองไม่มีความคืบหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีมาตรา 112 โดยอ้างว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับเลือกเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ วาระ 2568/2570 ใครมารับหนังสือรู้ไหมคะ คนที่มารับหนังสือคือสสพรรคประชาชนค่ะ ศศินันท์ธรรมนิธินันท์พรรคประชาชน ยืนยันว่าจะบรรจุประเด็นนี้เป็นหนึ่งในหัวข้ออภิปราย ตกลงปากท้องประชาชนไม่สำคัญใช่ไหมคะ จะอภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง 112 ใช่ไหมคะ พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลกำหนดนโยบายแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม 112 ย้ำชัดๆนะคะว่าคดีมาตรา 112 ไม่ใช่คดีทางการเมืองค่ะ คดีมาตรา 112 คือคดีของการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายประมุขของประเทศนั่นเองค่ะ ดังนั้นไม่ใช่คดีทางการเมือง ไม่สามารถนำมากลั่นแกล้งคนที่เห็นต่างทางการเมืองได้ยายขินก็ท้าหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีใครนำมาตรา 112 มาแกล้งยายขินได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว หลายคนมักจะพูดว่าเขาไม่มีอาวุธเขาจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างไร ทุกคนทราบไหมคะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศเนปาลที่เขาพยายามจะเรียกร้องกลับคืนมาเนี่ย ถูกยุบได้อย่างไร ถูกยุบด้วยมติของรัฐสภา ลงมติให้ยุบสถาบันพระมหากษัตริย์ในปี 2008 ค่ะ นี่เองค่ะคือสิ่งที่พวกเราจะต้องระมัดระวัง และมันจะต้องไม่มีทางเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะ ก็มีการเตรียมสสทั้งหมด5คนในการอภิปรายไม่ไว้วางใจลุงป้อมก็จะเป็นคนที่2ในการจะเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับพรรค ฝั่งส้มนะหรือพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิมอนาคตใหม่เก่าเนี่ยนะฮะก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับด้วยการปล่อยแคมเปญ เรื่องของการดีล ระหว่างตระกูลชินวัตรกับประเทศไทยนะครับก็เป็นคอนเซปต์ที่ใช้ในการโจมตีนะครับฝั่งอุ๊งอิ๊งในขณะที่อุ๊งอิ๊งนะครับก็มีการนัดประชุมดินเนอร์กัน ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อรับรอง นะครับความปลอดภัยว่าอุ๊งอิ๊งจะเข้าสู่กระบวนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และพรรคร่วมรัฐบาลก็จะร่วมกันโหวตให้อุ๊งอิ๊งนั้น นะฮะรอด ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ให้ได้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับที่เกิดขึ้นนะ ผมเรียนหุ้นส่วนแล้วก็ย้ำ นะครับว่าผลที่ออกมายังไงก็แล้วแต่ รัฐบาลนะครับของอิงเนี่ยยังไงก็ออกมาเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบ ไม่ว่าจะผ่าน ความเห็นชอบ หรือไม่ผ่านการเห็นชอบ สาหัสสากรรจ์สาหัสเรื่องอะไรเศรษฐกิจสังคม การเมืองการต่างประเทศ นะครับตอนนี้ก็คงเห็นว่ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ถึงจะผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะฮะลากกันไปถูกันไปให้ผ่านให้ได้เนี่ยผลที่ออกมาก็จะเป็น negative sum game แต่สิ่งที่ตามมาทุกครั้งนะโดยส่วนใหญ่เลยนะฮะ 8-90% เนี่ยหลังจากจบการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่ ก็จะเกิดการปรับ คณะรัฐมนตรีเกิดขึ้น นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยนะครับ บางคนก็ประเมินว่ามันจะเกิดการยุบสภาเกิดขึ้นแต่ถ้าไปดูดีๆเข้าใจหลักของมันมันยังไม่ยุบสภาหรอก แต่พอยุบสภาเพื่อไทยก็แพ้ยับเยิน ไม่มีโอกาสจะกลับมาเลย นะครับสถานการณ์อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับแน่นอนฮะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะปรับรัฐมนตรีก็มีความเป็นไปได้สูงฮะ แล้วก็ถ้ากลยุทธ์นี้เกิดขึ้นก็จะเป็นการโยนความผิด ให้กับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอุ๊งอิ๊งเพียงคนเดียวเท่านั้น นะครับตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองเนี่ยมันเท่ากับอะไรถ้าเปรียบเทียบ กวาง ลูกกวางถูกแยกออกจากกันและบรรดาเสือหลายกำลังล้อม ลูกกวางก็ยืนเลียลูกกวางลืนเยียเลียพ่อกวาง แม่กวาง ตอนนี้ก็มีอาการโทรมๆนะฮะเครียด กับอาการของลูกค่อนข้างจะหนัก สถานการณ์แบบนี้ผมเรียนให้หุ้นส่วนนะฮะมีโอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่อนข้างจะสูงอย่างน้อยก็จะมีการปรับคำตรี การปรับรัฐมนตรีครั้งนี้จะส่งผลดีต่อรัฐบาลหรือไม่หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจปรับมาก็ไม่ส่งผลดีไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นใดๆได้เลยสุดท้ายปลายทางเกมนี้ทุกคนก็คงเห็นว่ากำลังเข้าสู่หายนะสู่การเปลี่ยนแปลง ในที่สุดนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงลักษณะดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงงดงามเปรียบดังภาพฝัน ปวงข้านั้นยังจำภาพฝันนั้นติดตา ด้วยพระจริยวัตรที่งามสง่า เปี่ยมด้วยพระเมตตา เหมือนพระองค์ทรงมา ทรงปลูกต้นไม้ในใจเรา คอยผลิคอยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบ ด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริ ญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา ค่อยผลิค่อยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง และทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบ ด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ใน ใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ใน ใจประชา